สำหรับฟังก์ชันถัดไปนะคะจะมาแนะนำเกี่ยวกับฟังก์ชันการเพิ่มหมวดหมู่สินค้านั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มขายสินค้านะคะเราก็ต้องทราบก่อนว่าในร้านของเรามีสินค้าประเภทใดบ้าง สมมุติว่าในเคสนี้นะคะเป็นร้านคาเฟ่เครื่องดื่ม ซึ่งจะแบ่งเมนูหมวดหมู่ออกได้เป็น สาม หมวดหมู่ใหญ่ ๆ ได้แก่กาแฟนะคะ เมนูชาแล้วก็จะเป็นเมนูบิงซูค่ะ ซึ่งวิธีการที่เราจะเพิ่มหมวดหมู่สินค้าในร้านเนี่ยก็สามารถทำได้โดยเข้าไปที่เมนูจัดการสต็อกค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเห็นว่ามีหน้าต่างเมนูต่างๆขึ้นมาเต็มเลย แต่ว่าสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาสาธิตการเพิ่มหมวดหมู่สินค้าค่ะ ก็คลิกเข้าไปที่หมวดหมู่สินค้าค่ะ อ่าพอนี้ก็เข้ามาในหน้านี้นะคะ แล้วก็เราจะเริ่มเพิ่มหมวดหมู่สินค้าโดยวิธีการให้ไปกดที่เมนูเพิ่มหมวดหมู่ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อหมวดหมู่สินค้าตามที่เราต้องการได้เลย เมื่อสักครู่นี้กล่าวไปว่าจะมีทั้งหมด สาม หมวดหมู่ได้แก่เมนูกาแฟนะคะ ใส่ไปแล้วก็กดบันทึกหมวดหมู่ค่ะ อ่านี้จะขึ้นมาในหน้าหมวดหมู่นะคะ เรียบร้อย เมนูที่สองก็คือ เมนูชานั่นเอง เราก็ใส่ตามที่เราต้องการแล้วก็กดบันทึกหมวดหมู่ค่ะ และหมวดหมู่สุดท้ายจะเป็นหมวดหมู่เมนูบิงซูค่ะ ใส่ชื่อหมวดหมู่เสร็จเหมือนเดิมนะคะ บันทึกหมวดหมู่ เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวิธีการเพิ่มหมวดหมู่สินค้าค่ะ